หัวหน้าตายแน่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยห้อยขาไว้เฮ้ยเฮ้ย ห้อยขาขวาไว้ห้อยไว้ห้อยเออ
หัวหน้ารอดมาหัวหน้า
เฮ้ยห้อยขาไว้
<laughs>
เฮ้ยหมาแม่งอยากเล่นน้ำโดดลงน้ำเฉยเลย เฮ้ยหมาที่นี่ว่ะขยันลงน้ำอาบน้ำเลยลงเฉยเลย ไปไหนนะ
สาวครับหัวหน้าสาวครับ
เอาแม่ไม่ชัวร์เดี๋ยวเราแม่งลงอีก เออหมาศูนย์ฝึกโดดน้ำเฉยเลยไม่ต้องนะเอออยากอาบน้ำ นู่นไปนู่นแล้วเนอะ เฮ้ยเอียดังๆดิเอีย เอ้าไม่เอียแล้วเขย่าเลยดังเออ เฮ้ย
ไงไงหัวหน้าไง
ไหวกันเยอะเลย เขียวแน่เลย
เออถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ถึงแล้วปล่อยเลยถึงแล้ว
เราปล่อยจุ้มเอาไป เออ
หัวหน้ารอด